นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอด truck นะครับ ออกจากรถนะครับ ด้วยวิธีการดังนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เราจะมาปลดสายรัดนะครับ โอเค เชิญครับ โอเคนะครับ ปลดนะครับ หลังจากเราตั้งขาตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตั้งไว้รอนะครับ แล้วก็พอเราปลดออกเราก็ค่อยๆขยับขึ้นนะครับ เราสามารถปลดจากในรถก็ได้นะฮะ แต่นี่คือมันเอื้อมมือได้ก็เลยเอื้อมมือนะครับ ส่วนด้านหน้าอาจจะต้องปลดจากในรถ นี่ฮะ นี่ต้องปลดจากในรถนะครับ ก็คือสามารถปลดจากในรถได้นะฮะ นี่เราคือจะเปลี่ยนคันนะครับ ในกรณีที่ท่านมีรถหลายคันนะครับ หรือบางท่านอาจจะมีไอเดียทำธุรกิจนะครับ ด้วยการทำให้เช่านะครับ มันก็ไม่ยากนะครับ โอเค เห็นไหมฮะ ปลดแล้วนะครับ นี่ครับ หลังจากเราปลดแล้วนะครับ ก็จะเห็นสายสแตปรัดนะครับ ที่เป็นเส้นนี้นะครับ คราวนี้เนี่ย ความพิเศษของตัวนี้คือว่าขาตั้งนะครับ มันสามารถปรับให้เป็นล้อก็ได้ เป็นพื้นเรียบก็ได้นะครับ แต่เคสนี้เราปรับให้เป็นพื้นเรียบนะครับ เพราะว่าเราจะเดินรถออกไปข้างหน้านะครับ แล้วก็จะทำการถอยรถเข้ามาเพื่อติดตั้งนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องหมุนให้ขาตัวตู้มันลอยจากพื้นรถก่อนนะครับ นี่นะครับ เนื่องจากตู้ Truck น้ำหนักไม่มากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้แบบมือหมุนธรรมดาได้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องอะไร เดินหน้า เดินหน้า เดิน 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 โอเค เดินหน้า เดินหน้า ค่อยๆ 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 ไปเลย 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 โอเค ไปได้ ไปได้ พ้น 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 หัวลาก หัวสแตปดึงออกด้วย อยู่ในรถอ่ะ ไปเลย ไปเลย ค่อยๆ ไป ค่อยๆ ไป เดินหน้าไป เดินหน้าไป โอเค พ้น ไปเลย เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เดินทางได้ ไปเลย ใช้เวลาประมาณสัก 20 นาที เดินทางปลอดภัย นะครับ เรียบร้อยครับ รีโว่4ประตูนะครับ ติดได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไร สามารถสลับคันได้เห็นไหมครับ สะดวกมาก